นะ
อยากล้มซ้าย
ไม่เป็นเหี้ยเลยเลยเนี่ยการแฮนด์สลับจี๊ดนึง
เออ น้ำยาเช็ดเลนไปไหนวะ
เอาขวาลงเนี่ยนะ
อยู่ ตรง
ไปขึ้นเขากระโจมกัน ครับเราก็เปลี่ยนจาก แดก125เป็น450 RL ครับเนื่องจากน้องโต้ยังไม่ชินกับพื้นที่ครับ มันก็จะยากๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องพากันมาหัดขี่บ่อยๆครับ ถึงจะได้เป็น คิดให้มันเป็นเรื่องสนุกใช่ไหม อาจารย์ผมหลายท่านก็บอกแบบนี้มาครับ นี่ครับทีมงาน Over ride เรา สุดอยู่แล้วครับเฮ้ยน้องโต้หาย คือ450น่ะ มันแรงเกิน คือไม่ต้องแบบมานั่งเลียคลัตช์เปิดปุ้ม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 มันก็ไปแบบ ตะบี้ตะบันแล้ว
โอเคนะ ทำเสริมอีกได้นะ
นี่ครับบอกว่าทีมงานเราเดี๋ยวรอน้องโต้คนเดียวครับ
โต้ทะเลาะกับรองเท้าอยู่
เฮ้ยเข้าเกียร์ว่าวด้วย เราจะได้ กินหมูแดงไหมไม่รู้นะครับ เราเปลี่ยนเราต้องมาขี่450 RL ให้น้องโต้ก่อน โอ้บิดอู้มาไม่มองทางเลย
ไล่มันขึ้นไปไล่มันขึ้นไป
ไป
ไปเลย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 
ไปเลยนำไปเลยนำไปเลย ของเรานะครับ
ต้องถ่ายแล้วตอนนี้ต้องถ่ายแล้ว
จะไปต่อหรือพอซ้ำนี่
ไปต่อครับนี่ แดกยังโอเคนะเนี่ย
นี่เราก็มาถึงเนินแรกครับหรือว่าเนินรับแขกครับของเขากระโจม แห้งๆเนี่ย ยังแบบ อุ้ยอุ้ยเลยอ่ะ ว้าว ไปครับเดี๋ยวเราเลือกลายดีกว่าเราไปลายไหน สำหรับผมแล้ว รถคันเล็กๆแบบนี้ลายขวาดีกว่าครับ แสดงว่าเลือกลายไม่ผิดหวังครับ ไปนี่แหละของจริง <laughs> แล้วดูว่าแดก125จะไปไหวไหม ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ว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 วู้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  โอ้ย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  วันนี้คือแค่ลานหินนะครับเนินรับแขกเนินแรกครับโอ้โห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  ไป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  ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห มันจะเฮ้ย โอ้สบายมากครับสำหรับเด็ก ก็ ไม่ได้กินเขาหรอก ไปครับเราไปกันอีกรอบนึงโอ้โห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  ทำไมอ่ะ อะไรนะ เดี๋ยวถ้ามันให้ผมวนหลายรอบแล้วผมจะทิ้งมัน <laughs> พร้อมไหม พร้อมแล้วบอก ไปเลยก็ยืนไปเลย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  เฮ้ย เมื่อกี้นะครับเรามา 450 RL ครับออกตัวก็ดับแล้วครับ ว้าว
อ๋อนี่ไงพี่
โอ้โคตรเบาเบาแบบเบาเลยอ่ะ แต่มันตั้งค่าอะไรไม่ได้เลย
ใช่พี่
เพิ่งจะเล็กเมื่อกี้ นี่ครับเรามีเซอร์ไพรส์จากชาวแก๊งตามเรามาด้วยนะ ไปโต้ ไป ในเมื่อเราหลบไม่ได้เราก็ล่วงไปเลย ผมว่ามันพาคุณไปได้ทุกที่อย่างปลอดภัยรถมันคันเล็ก แล้วขาถึงทุกอย่างมันเลยแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย ว้าว อะไรครับเนี่ยใน YouTube ไม่มีนะครับแบบนี้ มีแต่ในชีวิตจริงโอ้ยไม่ต้องให้ผมเบรกกันเลยมั้ง ไปครับเราดูว่าแดกเราจะไปโอ้โหดู balance โอ้โหโอ้ยโอ้โห โอ้ยไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยเปลี่ยนลายดีกว่าอันนี้เล็กไปเอาอันนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ยขี้เลนขี้เลน ทางที่ดีครับถ้าไม่อยากเปื้อน ไม่อยากเปียก เราไปหลายสายสุดดิฟ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีก6 กิโลเมตรเราจะถึงแล้วครับเขากระโจมแพงครับโอ้โห ไปครับใครว่าแดกขับไม่ดีผมเถียงตาย โอ้โหใครเขามาทำไปวะเนี่ย นี่ดีนะมันไม่ลื่น ถ้าลื่นนะโอ้โหผมว่าหนังชีวิตเลยเนี่ย โอ้สนุกเล่นรถไฟเหาะอีก ไปแล้วครับโอ้โห แล้วเราก็มาถึง จุด เขาเรียกว่าจุดอะไร สก.ทัพพญาเสือครับกสลสุรศรีครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเรียกว่าสะพานลักดาวเรืองครับตรงตรวจ จุดตรวจตชด.ครับของกกรสุรค่ายสุรศรีครับ ก็มีให้เลือกครับ ลายปกติกับลายคนพิเศษวันนี้พี่เจ้าหน้าที่บอกว่า น้ำลึกประมาณ 1.50 เมตร ซึ่งตัวรถเราเนี่ยคือเอาตัวแผ่น 1.20 เมตร ก็เราไปทางชิวๆดีกว่าครับมาโธ่ คือแดกอะไม่หมูแต่ลงไปเนี่ยผมว่าลิเกเลิกเลยนะ กว่าจะแบบโอ้โห ดูน้ำด้วยเด้ <laughs> คือถ้ารถดับเนี่ยโอ้โห แบบหนังชีวิตเลยนะเฮ้ยแล้วจะไปยังไงต่อเนี่ย
โลไปแล้วอ่ะ
มีแต่กองเชียร์ อ้าวรองเท้าหลุด
ไปแล้ว โบยบินสู่อิสรภาพ
เห็นเขาว่าพกไว้เคเบิลไทเผื่อได้
ไปกันต่อ หลังจากเราไม่ลงบ่อน้ำครับอายา เดี๋ยวก็รู้ โอ้ โห ไปแล้วครับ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  โอ้ยตะคริวขึ้น และนี่ครับเราก็กำลังจะถึงเนินพันครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นเนินสุดท้ายก่อนที่เราจะขึ้นถึงเขากระโจม โอ้โหโอ้โหขี้ดินบอกว่าดีเขาเต็มหน้าเลยครับ เต็มหน้าเต็มปากหมดแล้วตอนนี้ เอาขี้ดินออกก่อน ขอล้างน้ำนิดนึง เอาขี้ดินออกบ้าง เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ว่าถ้าหลงไปนี่น่าจะจมครับเราไม่ไปดีกว่า ไปอันนี้ดีกว่าครับ คือขี่รถไม่ใช่ว่ารถดีอย่างเดียวครับ ต้องใช้สมองด้วย <laughs> ลงไปนี่โอ้โห ท่วมหัวมาทำไงเนี่ย ดูจากร่องรอยแล้วก็คงไม่มีใครลงเป็นร่องแบบพี่ๆโฟวิวก็ลงไปกัน เฮ้ยผมว่าผมลงไปล้างรองเท้าด้วยดีกว่า เราลงหลายๆรอบ เราจะได้สะอาดครับ เพราะเราจะล้างรองเท้าครับ คือประเด็นคือกลับบ้านไปขี้เกียจล้างรองเท้าครับ <laughs> เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมอ่อง
ไม่ได้ยาวเลยว่ะ
ได้ไหม
ได้ feel เลย แม่งแบบนี้ อันนี้ไปล่องได้เหมือนเดิมไหม เดี๋ยวรอเอด้าเลยนะ เดี๋ยวนี้ให้ตามตูด
ผมต้องอยู่พี่ทีมต้องอยู่ซ้ายสุดและตุ้ยต้องอยู่ร่องกลาง เพราะว่าถ้าตกร่องใหญ่ร่องลึกคันนี้ไปไม่ได้
ร่องกลางนะ
ตุ้ยต้องอยู่บนเนินพี่ทีมต้องอยู่ซ้ายสุดอะ
แต่ด้านข้างนี่ก็ ปรับให้มันเป็นนี่เลยให้มันรักษาระนาบจะได้เห็น
โฮไลซอนนะ โอ้ลงแบบหนมกรุบหนมกรุบ แต่ขึ้นเนี่ยเด้ รถเราแรงน้อย สายสอยประหยัดครับ ไปแล้ว วู้ วู้
โอเคเดี๋ยวผมขับตามขึ้น
เดี๋ยวขอไปตั้งหลักแป๊บ
โคตรดี รับน้ำเนี่ย
ต้องพักแล้ว รถแม่งเหม็นคัดแล้ว ไม่สงสารน้อนเลยอ่ะโอ้โหเฮียโคตรชัน โอ้ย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 ลบลบลบหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้
KR กับฮอนด้า
ฮะ ไปแล้วโอ้ย และเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับกับจุดชมวิวเขากระโจมกับแดก125ว้าว โอ้ จิบจิบ ดูโอ้โหนี่มีรุ่นพี่450 RL จอดรอเราอยู่แล้ว ขึ้นมาช้าหลังไม่สำคัญครับถึงเหมือนกันคือคำตอบที่ดีที่สุดโจ้ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันครับ
เป็นไงโต้หมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดอะไร
<laughs> หมด passion แล้วครับ
ไม่มีสักมุกเหรอ
ไม่ใช่
ขอสักมุกดิ
เออวันนี้ยังไม่เล่นมุกเลยว่ะ
อย่างเกียร์สอง
<laughs> กองเสียนี่
เออ
เยี่ยมันแผ่วอ่ะ
เนี่ยพอล้มซ้ายเมื่อกี้ปังอย่างแรงเลยนะ
อยากล้มซ้าย
ไม่เป็นเหี้ยเลยเลย เนี่ยการแฮนด์สลับนิดนึง
น้ำยาเช็ดเลนไปไหนวะ
เอาขวาลงเนี่ยนะ
อยู่ ตรงอยู่เป่าอันนี้เลยพี่ ไอเป่าสีฟ้าที่ใช้เช็ดประจำอ่ะ
ที่ทีมสะพายอยู่
พี่ทีมอ้าวไปที่ทีมเฉย
กี่โมงแล้วครับ
ถอดก่อนบ้านกระเป๋าโดน
สนุกมากครับ
เด็กใหม่ครับโดนความมาเชือดครับ
นู่น
เชือด
ไปถ่ายหมาในสายเจ้าให้หน่อย
โดนเชือดครับ
เต็มเลยนะ
เชือดตัวเอง